ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2566 วันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร House of Thai Football บิ๊กหยิม ยุทธนาหยิมการุณ ประธานคณะกรรมการก่อสร้างศูนย์ฝึก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการก่อสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติ ครบวงจรครั้งที่ 5 เตรียมเดินหน้าประมูลหาผู้รับเหมา เริ่มลงเสาเข็มปีหน้า โดยการประชุมในครั้งนี้เป็นการตรวจผลการออกแบบและงบประมาณการก่อสร้างทั้งหมดที่ทางคณะกรรมการก่อสร้างศูนย์ฝึกได้แจ้งต่อบริษัทประมูลต่างๆไปก่อนหน้านี้ วันที่ 20 ธันวาคม 2566 ณ ห้องกอล์ฟวิวบอลลูม โรงแรมไพรเฮิร์ตกอล์ฟคลับ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายเอกพจน์ปานแย้ม นายกเทศบาลคลองหลวง นำข้าราชการในเทศบาลเข้าโครงการฝึกอบรมหลักสูตร คลองหลวงโปร่งใส บริหารงานภายใต้มาตรฐาน คุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยได้เรียนเชิญพลเอก ดร.กิติศักดิ์ รัตน์ประเสริฐ เลขาธิการภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ และนายภควัฒน์ ธรรมครุฑทิพย์ ประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติภาคกลาง มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ หลักคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสในการบริหารงาน ภายใต้มาตรฐานหลักธรรมาภิบาลในโอกาสนี้อีกด้วย กรุงเทพ 21 ธันวาคม 2566 บริษัทเจียไตจำกัด ผู้นำธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรของไทย โดยนายทวีสุขเมธวัชชัยกุล รองกรรมการผู้จัดการธุรกิจปุ๋ย รับมอบรางวัลเกียรติยศ องค์กรคุณภาพแห่งปี ประจำปี 2566 ด้านส่งเสริมการเกษตรยั่งยืน จากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานพิธีในโครงการ 1 ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน จัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ณ หอประชุมกองทัพอากาศ วันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลา 11:30 น.
พันตำรวจเอกสุรเดช ฉัตรไทย ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลเตาปูน ประดับยศให้แก่ร้อยตำรวจเอกธีรพรสอนสะอาด รองสารวัตรสอบสวนสน.เตาปูน ซึ่งได้แต่งตั้งให้รับตำแหน่งใหม่เมื่อวาระที่ผ่านมา เป็นว่าที่พันตำรวจตรีธีรพรสอนสะอาด สารวัตรปราบปรามสน.สามเสนพร้อมทั้งอวยพรให้มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต ขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้ ขอให้ในวันต่อจากนี้เป็นการทำงานในสิ่งที่รักที่มีแต่ความสุขมีความมั่นคงในชีวิต สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456